รู้ไหมทุกคนกว่าคลิปแอปฟ้ากว่าจะลงได้มันนานเหมือนกันนะ มันไม่ได้แบบ ลงเลยอะไรเหมือนแต่ก่อนนะทุกวันเนี้ยมันต้องแบบ กว่าจะได้คลิปหนึ่งอะมันก็ น้องฟอร์ดได้สอบครูไหมคะอุ้ยผมสอบได้อันดับหนึ่งครับ <laughs> เอาจริงๆเนี่ยเราไปรายงานตัวที่จันทบุรีเนี่ยฟอร์ดอยากรู้ว่ากันอันนี้ฟอร์ดอยากรู้จริงๆนะขอถามนิดนึงได้ไหมครับถามว่าสมมุติว่าเราการที่เราจะ FC คนคนหนึ่งชอบคนคนหนึ่งอะ เราแบบ ติดตามได้แบบ ยาวเลยไหมทุกคนหรือว่าแบบมันจะมีช่วงที่รู้สึกว่าแบบเบื่อเบื่อแล้วเฉยๆแล้วอะไรเงี้ยมีไหมฟอร์ดรู้สึกมีความรู้สึกนั้นบ้างไหมฟอร์ดอยากรู้อะว่าแบบ มันเป็นยังไงอะเวลาการที่เราจะ FC คนคนหนึ่ง <laughs> พี่ตาม3 ปีแล้วเนี่ยคนที่แบบได้แบบหลายปีอะไรเงี้ยถือว่าแบบนานมากเลยนะครับ มันจะมีแบบแม่ดูทุกวันไม่มีคลิปใหม่แม่ก็ดูเอาคลิปเก่า <laughs> คือฟอร์ดไม่ค่อยมีอะไรลงไงช่วงเนี้ยฟอร์ดก็มัวแต่ยุ่งกับการแบบทำอะไรอะไรใหม่ๆด้วยแต่มันยังไม่เสร็จไงทุกคน แล้วแต่ความน่ารักของคนที่อุ้ยแสดงว่าแบบตามมา2 ปีแสดงว่าฟอร์ดก็น่ารักไม่ธรรมดา <laughs> คลิปเก่าวนไปเนี่ยที่ฟอร์ดไปลงแอปฟ้าก็คือคลิปที่มันแจ้งเตือนมานะฟอร์ดเลยเอาไปลงอีกรอบนึงอะ เลยเอาไปลงอีกรอบนึงเลยนะ แบบ rerun อะประมาณ3 รอบแล้วมั้งบางทีอะไม่มีอะไรลงอะ อยู่ในทุก moment โอ้ยน่ารักที่สุดเลย ไปสอบเมื่อไหร่คะอ๋อสอบเมื่อเนี่ยเดือนที่แล้ว <laughs> ได้ที่หนึ่งนะครับ เห็นอย่างเงี้ยสอบได้ที่หนึ่งนะครับ เร็วนี้ปัจจุบันปรับปรุงที่ผ่านมา แม่ FC สมัยแพรรี่เป็นพระนู้นเพิ่งมาดูน้องฟอร์ดตอนเป็นแฟนแพรรี่ แล้วชอบคนไหนที่สุดครับถ้าอันนี้ขอถาม เดี๋ยวขอถามก่อน ถ้าติดตามตั้งแต่พี่แพรรี่บวชเป็นพระ แล้วตอนพี่แพรรี่ถามคำถามข้อที่หนึ่ง แฟนคนแรกพี่แพรรี่ชื่ออะไรตอบให้ได้ <laughs> ถ้าติดตามตั้งแต่เป็นพระจริงต้องรู้ เดี๋ยวแฟนติดตามแฟนพี่แพรรี่ชื่ออะไรแฟนพี่แพรรี่คนแรกชื่ออะไรถ้าติดตามจริงต้องรู้ ไม่อันนี้ฟอร์ดอยากรู้ไงฟอร์ดทดสอบไงทดสอบ ถูกพอแค่นี้พอแค่นั้นแหละฟอร์ดแซวพี่แพรรี่บ่อยไม่เป็นไรหรอกฟอร์ดแซวแกเล่นบ่อยแกได้หึงเหรอหึงเหรอ แกจะประมาณนี้ ถ้ารู้จริงถ้าติดตามพี่แพรรี่มาจริงๆขออีกคำถามหนึ่งชื่อเล่นพี่แพรรี่ชื่อจริงๆชื่อว่าอะไร <laughs> เอ๊ะ ฟ้องจะฟ้อง แล้วชื่อที่ ฉายาแพรรี่ใครเป็นคนตั้งให้ ถ้ารู้จริงต้องแมนยูไม่ใช่ เขาชนะแล้วนะ น้องฟอร์ดไปรายงานตัวเลยพร้อมแล้วครับเรารอแบบเข้าไปสอนเลยครับ FC ค่ะไม่ใช่ครับไม่ใช่ อุ๊ย พี่แกมเก่งว่ะ เฮ้ยพี่แกมเก่งว่ะ พี่แกมตอบถูกอ่ะทุกคน เก่งมาก พี่มดดำเป็นคนตั้งให้ครับ ชินเชโรลา สวัสดีครับพี่พอลช็อปรีวิว โหคนติดตามเยอะมากเลยพี่พอลช็อปรีวิวช็อปรีวิวใช่ไหมใช่ไหมครับ เอาเพลงอะไรดีอะ ว่า โอ้ยไอ้แบงค์ ใช่ครับอ่านถูกแล้วครับ คือจริงๆอะฟอนมีอันนี้นะฟอนติดตามวงหนึ่ง คือวงนี้แหละวง GOT7 นี่แหละ เห็นแล้วแบบอยากรู้ดีแบบเขาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบมี passion ในการแบบทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ติดตามฟอร์ดก่อนติดตามพี่แพรรี่อีกเหรอจริงเหรอครับเอาแน่จริงต้องตอบมาให้ได้ว่าฟอร์ดไปออก อะไรมาบ้าง ขอบคุณครับพี่พินน่ารักมากเลย น่ารักที่สุดพี่แกมเก่งเนาะพี่แกมเก่งมากเลย เป็นอากาเซ่เหมือนกันแต่ฟอร์ดไม่เคยไปดูคอนไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยนะแค่แบบชื่นชอบเขาแล้วแบบเห็นเขาแล้วแบบเก็บเป็นแรงบันดาลใจ ว่าจะแบบอยากดูดีแบบนั้นอะไรเงี้ย ใช่ครับ ไปแล้วพี่ฟ้าพี่เจ้าฟ้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่เดี๋ยวฟอร์ดก็จะไปแล้วครับเนี่ยมันจะแบตจะหมดแล้ว เอาให้หมดไปเลย จะรอให้ดอกไม้กุหลาบครบก่อนครับโอ้ยครบแล้วเป้าหมายสำเร็จแล้วเนี่ย ไม่ร้องเลย เอ้ยฟอร์ดไม่รู้จะร้องยังไงเนี่ย เดี๋ยวขอเมาส์ก่อนแล้วกัน อยากยิ้ม เมื่อผมตาย ใครขอมาไลฟ์ด้วยเนี่ย เฮ้ยพี่เตยยังอยู่ ใช่ไหมพี่เตยยังอยู่ใช่ไหมรายงานตัวหน่อย ฟอร์ดเห็นอยู่ เนี่ยเห็นไหมพี่เตยยังอยู่ใช่ไหม รอแล้วครับรอคลิปพี่เตยแล้ว <laughs> ใช่ไหมพี่เตยยังอยู่ใช่ไหม เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็น <laughs> ช่องเก่า ทำไมปิดคะไม่ได้ปิดนะครับแต่ว่า มันไอช่องก่อนบอกไงนะช่องหลักอะคือมันไลฟ์ไม่ได้ครับส่วนช่องสำรองอันแรกอะปิวไปแล้วครับเนี่ยอันนี้แหละครับช่องสำรองที่ขึ้นมาแทนอันแรก <laughs> ทำไมไม่ลองถามว่าแพรรี่กับฟอร์ดใครรักกันมากพี่ทำไมไม่ลองถามว่าแพรรี่กับฟอร์ดรัก แพรรี่กับฟอร์ดรักใครมากกว่ากันคือถามใครครับ อุ้ยพี่คำถามนี้อย่าถามเลยถ้ามันทำให้แบบถ้าคำตอบมันดูแย่พี่ไม่ต้องถามหรอกพี่ ถ้าเขาตอบมาดีๆเขาก็ตอบอยู่แล้วว่ารักเท่ากันนั่นแหละแต่พี่ไม่ต้องถามอย่างนี้หรอกมันไม่ดี ถ้าถามแล้วได้คำตอบเชิงลบอะไรเงี้ย เราอย่าถามเลยจริงนะ เราถามแบบ เกิดจากอะไรครับผมไลฟ์ครับผมไลฟ์ขายของครับ ให้ถาม FC เล่นๆโอ้ยไม่เอาไม่ดีไม่ดีเอาใหม่เอาใหม่คำถามอื่นได้ไหมอะคำถามอื่นเดี๋ยวตอบให้ ได้ไหมพี่สุพี่สุ โอเคถามเล่นๆได้ครับไม่เป็นไรแต่อย่าไปถามกับแกแบบนี้นะแกวีนนะ ถามเล่นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสหรอก ปีนี้จะทำเสื้อไหมคะครบปีผมจะทำ ปีหน้าครับต้นปี ช่วงมกรา เดี๋ยวมีดราม่า <laughs> อย่าถามไปเลยเปลี่ยนถามไม่เล่นได้ถามไม่เล่นได้ห้ามจริงจัง เมื่อไหร่จะแต่งงานคะ ก็บ้านเสร็จอะครับ แล้วก็ พี่แพดดี้จะมาขอเราพอดี ก็มันว่างอะเนาะ มันว่าง เราไม่อยากแต่งงานอายอุ้ย ก็เรื่องของคุณสิครับถ้าคุณไม่อยากแต่งงานถ้าคุณอายคุณก็ไม่ต้องแต่งครับ อันนี้ผมแนะนำนะ อุ้ยอันนี้คือแบบ feel แบบ พูดแซะหรือเปล่าวะ เราลองอ่านดูแล้วเราไม่อยากแต่งงานอายทำไมครับคู่ของคุณ ไม่หล่อเหรอ หรือว่าไง คุณไม่มั่นใจในตัวเองเหรอครับ พี่นก ก็ดูออกจะแบบเป็นคนที่ดูมั่นใจในตัวเองนะ ใช่ไหม พี่นกก็ดูดีนะทำไมถึงอายอ่ะเพราะอะไรอ่ะ ทำไมอายอ่ะปกรณ์ต้องไปขอแพรรี่นะ อยากรู้อ่ะทำไมถึงอายอ่ะเพราะว่าอะไรมันต้องมีเหตุผลสิการที่เราจะอายแล้วไม่อยากแต่งงานหรือว่าอะไร พออยากรู้ไง ฟอก็ถามมาฟอก็ถามกลับได้ไหม เออ ทำเสื้อให้ FC ไปรับปริญญาไหมทำครับเดี๋ยวทำเอาเป็นแบบ รอบนี้แบบเอาแค่แบบ นิดเดียวพอให้มันดูแบบแพงๆนิดนึงให้มันแบบดูแพงแต่ราคาเบาพาราเบา โอ้ยยังไม่ได้คำตอบจากพี่นกเลยเนี่ยทำไมถึงอายครับเพราะว่าอะไร พี่นกมีแฟนเป็น แบบไหนครับผมขอถามได้ไหม เนี่ยผมไม่ได้คำตอบฝันคาใจมากเลยนะเนี่ย เขาบอกว่า เราไม่อยากแต่งงานอายแล้วก็ส่งรูปยิ้มมา อยากรู้จริงๆอะ ประชดปะวะ เอาสีอื่นได้ไหมครับที่ไม่ใช่สีดำได้สิครับสีขาวสีฟ้า I love you อยากได้นี่แหละครับ ไม่ขายหรอก อ๋อใช่พี่เต้ยไหมเนี่ย วีรวัฒน์ พี่เต้ยเหรอ เดี๋ยวไปติดตามกลับก่อนโอ้ย ตาเต้ยตาเต้ย คนบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับเอาพี่นกหายไปไหนแล้วอ่ะยังไม่ให้คำตอบเลยเนี่ยพี่นกยังอยู่ปะเนี่ยคือจะบูลลี่หรือว่าอะไรเนี่ย ดูทรงแล้วแบบไม่ใช่ละ น่าจะเซะส่งรูปหัวเราะสวัสดีครับคุณจันทภาครับผม คุณอายคุณก็ไม่ต้องแต่งสิครับคุณถ้าคุณอาย ไม่หลับไม่นอนปกติอะนอนเที่ยงคืนเลย <laughs> ปกติพอนอนเที่ยงคืนเลยสมมติว่าอันนี้แบบ พี่จันนภาถ้าสมมติโอ้ใช่ถ้าสมมติว่าเที่ยงคืนปุ๊บหลับเลย พูดเล่น ถึงบ้านแล้วนอนได้โอเค จัดไป แต่แบตจะหมดแล้วนะเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันดับให้มันดับไปเลยนะครับ คิดบวกจ้าคิดบวกใช่ไหมต้องคิดบวกเนาะ ต้องคิดบวกใช่ไหม แต่ถ้าคนคิดลบมาล่ะ ถ้าคนให้พลังลบเรามาล่ะพี่เราก็ต้องให้เขากลับสิจะได้รู้ ใช่ไหม มาช่วยขุดปลา วันไหนไปกลางเดือนครับไปกลางเดือนเดี๋ยวเจอกันเลยครับ อยู่จนถึงวันเกิดพี่แพรรี่อ่ะ อย่าลืมที่บอกนะวันนี้ ลืมอะไรพี่เต้ยลืมแล้ว ลืมแล้ว ลืมแล้วเนี่ย อะไรวะ โอ้ยขอบคุณครับ วันก่อนพี่แพรรี่มาโหนไม่เจอฟอร์ดเลยสวัสดีครับพี่แบงค์ ใช่ไหมครับพี่แบงค์ใช่ไหมครับฟอร์ดไม่ได้ไปครับฟอร์ดไม่ได้ไปด้วย อ๋อที่พิมพ์ไว้เหรอพิมพ์ไว้ว่าอะไรวะสวัสดีครับพี่แบงค์พี่แบงค์คนสุดหล่อ เธอบอกฉันไม่ดีอ๋อฟันเหรอ ฟันเหรอพี่เต้ยอยากได้ฟัน น้องฟอร์ดมีอะไรที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำอีกไหมคะ มีอะไรที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำอีกไหมคะ มีอะไรที่อยากทำอ๋อมี เหลืออีกอย่างหนึ่งนะที่ฟอร์ดคิดว่า แต่มันอาจจะใหญ่เกินไปสำหรับเราฟอร์ดอยากแบบ ขึ้นไปแบบ มันใหญ่เกินไปมั้ง <laughs> มันใหญ่เกินไปสำหรับเราอาจจะไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวคนจะบูลลี่เอา มีอยู่ครับมีอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ ตรงนี้ แต่ที่เหลือโอเคแล้วครับ ที่เหลือหมดแล้วได้อะไรที่อยากได้หมดแล้ว อย่างแบบจากที่เราไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีแล้วมีจนรู้สึกว่า เข้าใจชีวิตแล้วว่ามันแบบประมาณนี้แหละ ใช่ครับ รู้สึกว่าแบบก็ได้อะไรที่อยากได้หลายๆอย่างแล้วอะ ตั้งแต่เด็กก็คือแบบแค่เป้าหมายก็คืออยากมีเงินอยากไปเที่ยวอยากได้อะไรที่ไม่เคยได้ทุกวันนี้ก็แบบอยากได้อะไรเราก็ได้หมดเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่อันที่ รู้สึกว่าต้องทำให้ได้มากกว่านี้แต่เดี๋ยวให้ประสบความสำเร็จก่อนเดี๋ยวมาบอกแล้วกัน นั่นแหละ จริงๆก็อยากได้อยู่นะอยากทำให้ได้เหมือนกันแต่เหมือนความสามารถเรามันแบบน้อย ยังไม่ขนาดนั้น แล้วเราอายุเยอะแล้วด้วย <laughs> 24แล้วนะ ใช่ สินค้าใหม่เปิดตัวเมื่อไหร่อุ้ยมันต้องแบบ ทุกคนมันต้องส่งแก้อะมันแบบไม่ได้แบบเร็วๆได้อะคือนานเลยอะประมาณเดือนกว่าได้อะขอบคุณนะครับ โอเค เดี๋ยวฟอร์ดลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่ เอ้ยไม่รู้อะไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์พรุ่งนี้ไหมเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวไม่เป็นคำพูดอีก เดี๋ยวรอว่างๆเดี๋ยวจะมาขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับ